IFC-CAF, Cellular Activation Factor, the exclusive patented technology in the new product line Endocare CellPRO. The entire development, biotechnological extraction and production process is carried out here. Eggs. The Cell Helix technicians collect the eggs daily within 24 hours after they have been laid. This is fundamental to preserve the growth factors present in the eggs and ensure maximum activity on stem cells. Subsequently, the biotechnological extraction process begins. The eggs are carefully washed and inspected, and only those responding to the strict quality control criteria are selected. Using the innovative patented extraction method developed by IFC, the active is obtained. IFC-CAF, the basis of Endocare CellPRO, the new dimension in anti-aging therapy.
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
อยากรู้กันหรือยังคะว่าไข่หอยทากเนี่ยช่วยให้หน้าเด็กลงยังไง อยากรู้ยังคะ
ดีมาก
อยากรู้วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับการนำหอยทากเนี่ยมาใช้เป็นความงามเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่หอย
อ๋อ
เจ้าแม่หอยเจ้าแม่หอยเลยขอต้อนรับคุณเปิ้ลธิดารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ เจ้าแม่หอย
เจ้าแม่หอย
ทาก
นำเข้าอาหารทะเลเหรอคะ
เจ้าแม่หอย เปล่าค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ก็หอยทาก
หอยทากค่ะหอยทากสเปนด้วยนะคะ
หอยทากหอยทากเนี่ยมันดียังไง
ก็
ผมได้ยินมาเยอะว่ามันกินได้ใช่ไหม
ค่ะ
และอะไรอีก
ไม่ใช่ escargot อะไรอย่างนั้นนะคะ
อ่า
ก็คือต้องหอยทากต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าหอยเนี่ยที่จะเอามาใช้เนี่ยจะต้องเป็นพันธุ์ที่แบบว่าใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบว่าบางคนแบบฟังแล้วเป็นกระแสเดี๋ยวไปเก็บหอยหลังบ้านมาเดินบนหน้า
ครับ
โอ้ไม่ได้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะใช่
อันนี้แล้วอันนี้ยังไงอะคะเป็นไข่หอยทากจากยังไงอะ
อันนี้คือก่อนอื่นก็คือ เป็นคน original ที่คิดค้นเรื่องเซรั่มหอยทากในการ
ครับ
ค่ะ
หรือการสกัดหอยทากเข้ามาใช้นะคะแล้วก็
ครับ
หอยทากที่จะสามารถเอามาใช้เพื่อความงามนี่จะต้องมีพันธุ์ของมันด้วยนะคะก็คือหอยทาก
ครับ
original จากสเปนพันธุ์นี้ก็คือ Cryptomphalus aspersa นะคะก็คือจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็
ครับ
IFC สเปนเนี่ยเป็นคนที่คิดค้นแล้วก็วิจัยทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
มากว่า 50 กว่าปีแล้วมี journal ทางการแพทย์ตีแผ่แล้วก็คนก็เลยเอามาเริ่ม มาเป็นกระแสใช้กันนะคะ
อ๋อไม่ใช่ว่า
แล้วมันดียังไงอะคะ
อ๋อ
ก็ตัวนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็ช่วยกันอย่างพอ IFC สเปนทำเซรั่มมาหอยทากมานานแล้วใช้ในวงการแพทย์ช่วยลดการอักเสบช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็ฟื้นฟูหลุมสิวลดการอักเสบนะคะแล้วก็ปีที่แล้วงานในงานวิจัยในการประชุมแพทย์ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ทุกคนก็เซอร์ไพรส์มากที่
ครับ อืม ครับ
IFC สเปนเนี่ยเปิดตัว Endocare CellPRO ตัวนี้นะคะซึ่ง
อ่า
ดีกว่าเมือกหอยทากทั่วไปอีก เพราะว่า
นั่นไง
สกัดมาจากไข่หอยทาก
ครับ
นะคะก็
หอยทากมีไข่ด้วยเนาะ
นี่ไม่อย่างนี้ใช้แล้วจะแพ้ไหมครับ
ใช่ ก็ บอกเลยค่ะว่า Endocare CellPRO เนี่ยเป็นเวชสำอางที่ผลิตมานานมากแล้วนะคะ
ครับ
ผลิตโดยบริษัทวิจัยชื่อดัง IFC สเปนเนี่ยดังนั้นคำว่าเวชสำอางเนี่ยโอกาสในการแพ้เนี่ยก็จะเกิดน้อยกว่า
น้อย
ค่ะ
มาก ๆ กว่าทั่วไป แล้วก็ ตัว Endocare เนี่ยก็เป็นเวชสำอางที่แพทย์กว่าทั่วโลกยอมรับกว่า 80 ประเทศทั่วโลกนะคะ
นี่ไงเพราะว่ามันเป็น
อืม
ใช
เวชสำอางเห็นบอกมีนวัตกรรมอะไร3นวัตกรรมใช่ไหมคะร่วมกัน
่ ใช่ค่ะ ก็คือคำว่าไข่หอยทากธรรมดาถ้าเราแบบ เอามาวางทั่วไปมันก็จะไม่ได้เกิดผล แต่ว่ามันจะต้องมีเทคโนโลยีนวัตกรรม
ครับ
ครับ
ลิขสิทธิ์ 3 อย่างระดับโลกก็คือ 1 IFC CAP ก็คือลิขสิทธิ์ในการดึงสเต็มเซลล์อันนี้คือ
อ่า
ครับ
เซรั่มสเต็มเซลล์จากไข่หอยทากนะคะดึงสเต็มเซลล์จากไข่หอยทากมาใช้ก็คือไข่ก็เหมือนตัวอ่อนนะคะ
ครับ
จ้ะ
แบบนั้นก็คือผลลัพธ์ก็คือมันทำให้เราอะผิวเราแบ่งตัวเซลล์ผิวใหม่แบ่งตัวเกิดขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
อืม
เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราอายุมากขึ้นนะเซลล์มันก็ทำงานช้าลงช้าลงเซลล์แก่อะแต่คือ
ครับ
เซลแก่ไม่อยากได้ยินคำนี้อ่ะ
ใช่ใช่เซลล์แก่
กำลังหัวเราะกันใหญ่เลย
ก็
ใจเย็นป้าจะเพิ่งขึ้นมาตบนะครับผม
ไม่ใช่ก็คืออันนี้ก็ยกตัวอย่างเราด้วยเพราะเราจะเนี่ย40 แล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบนี้
ครับ อืม
ไข่ก็คือพอเป็นตัวอ่อนปุ๊บมันก็ช่วยทำให้ แบ่งเซลล์ผิวเด็กๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็เทคโนโลยีต่อไปก็คือ
ครับ
Water Jelly นะคะ ก็คือ
จ้ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแหล่ง growth factor บริสุทธิ์ก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็บางทีเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกับความแห้งกร้านเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราจิ้มแก้มแล้วเด้งดึงเด้งดึงอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราจิ้มแล้วแบบเหมือนบ่มอ๋อ
มันเริ่มไม่เด้งละ
ครับ
เหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าเออบางคนก็ต้องไปพึ่งการฉีดสารเติมเต็มอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยจะไปช่วยทำให้มีน้ำอุ้มน้ำใต้ผิว
ครับ
นะคะ แล้วก็ผิวก็จะฟูเด้งเด็กขึ้นมาเลยตัวเนี้ยโดยไม่ต้องแบบว่าไปฉีดฟิลเลอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้ว
มี3ตัวด้วยกันมี cellpro เจลครีม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มี
ค่ะ
cellpro ครีมแล้วก็ eye cream
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็คือผลิตขึ้นมาเพื่อแบบอย่างสมมติว่า
ทวนให้ฟัง3ตัว
cellpro เจลครีมนี้นะคะ ตัวไหนเอ่ย
ใช่ไหม
cellpro เจลครีมตัวนี้นะคะ ก็ สำหรับคนที่แบบว่า อาจจะใช้เป็น day cream นะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าคนที่เป็นผิวผสมถึงผิวมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
ก็จะแบบว่าไม่ค่อยเหนียวเนี่ยเหนอะหนะมาก แล้วโดยเฉพาะอากาศบ้านเราตอนเช้า
อุ้มร้อนมากอ่ะ
ใช่ใช่
แต่เห็นบอกว่าที่มันเป็นแคปซูลขนาดเล็กอะไร
จะเหนอะไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
เป็นนวัตกรรมที่3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ Retin Sphere ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ IFC สเปนระดับโลกเนี่ยเพราะบางทีส่วนผสมดีๆอ่ะทุกอย่างเครื่องสำอางดีเลิศแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มี ตัวแคปซูลที่ดีๆ ในการนำไปสู่ผิวอ่ะมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพเกิดผลไม่ดีใช่ไหมคะดังนั้น
จ้ะ
อือฮึ
Retin Sphere ก็คือแคปซูลเล็กๆอะค่ะที่แบบว่าเอาเซลล์ส่วนผสมที่ดีที่สุดใน Endocare CellPRO ไม่ว่าจะเป็น Stem Cell หรือ Growth Factor เนี่ยค่ะ
อืม
ซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ ปกติเราทำก็จะวางอยู่บนผิวเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแคปซูลเล็กๆเข้าไปจนถึงผิวหนังชั้นแท้แล้วเราค่อยไป
ค่ะ
อืม
แตกตัวข้าง
แตก
ซึม
ใน
ตัวข้างใน
ลึกเลยซึมเข้าไปลึกๆ
ซึมลึกก็คือไปฟื้นฟูผิว
แตกใน
แตกนะ
อืม
หมายถึงข้างในผิว
ใช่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 คิดอะไรมาก
ใช่ใช่ ก็ไปฟื้นฟูผิวได้อย่างดีมากมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มันก็ไปช่วยทำให้พวกในการผลัดเซลล์ผิวได้ดีขึ้นดังนั้นฝ้ากระอะไรพวกนี้ก็จะจางลงแล้วก็
เออ
ค่ะ
นี่ไง
ผิว
ไม่เหนอะไม่เหนอะดี
นี่ไง
ใช่ไหมจ๊ะ
คุณหอยคุณเปิ้ลอะไรนะคะ
เจ้าแม่หอย
ไม่ใช่เขาเจ้าแม่หอยแต่
เจ้าแม่หอยเจ้าแม่
เจ้าแม่หอย
เขาไม่ได้ชื่อหอยค่ะ
หอย
เจ้าคุณหอยคุณเปิ้ลคุณวิลลี่เรียก3
ค่ะ
คนแล้วคุณ
ก็จะมีตัวเป็นเจลครีมนะคะที่แบบใช้เป็น day cream ได้นะคะแล้วก็จะมีตัวครีมที่ใช้เป็น night cream นะคะหรือว่าแล้วก็
เดี๋ยวนะมัน3ตัวเริ่มแรกนี่ต้องใช้ตัวไหนก่อนนะคะถ้าเกิดว่าในแต่ละวัน
ก็คือก็จะมี3ตัวคือเจลครีมก็คือตัว day
เจลครีมคือตัว day อ๋อโอเค
ตัว day หรือว่าสำหรับคนที่ผิวผสมอาจจะใช้ทั้ง day cream night cream นะ
อื
อ่า
คะ
ม
แล้วก็ตัวที่2คือครีมครีมก็คือสำหรับเป็น
ค่ะ
night cream หรือ
อ
เออ
ว่าถ้าคนผิวแห้งหรือคนผิวมันคนผิวแห้งหรือผิวธรรมดาก็อาจจะใช้ทั้ง
ืม
อยากจะซื้อตัวเดียวก็ใช้เช้าเย็นก็ได้
ครับ
อ๋อใช้สองเวลา
แล้วก็ตัวที่เด็ดสุดคือ eye cream เนี่ย แพทย์ตอนไปงานแบบว่า ประชุมแพทย์ปีที่แล้วแพทย์ยัง Amazing บอกว่าอุ้ยมันแบบดีงามมากคือ ใครที่ใช้ eye cream ไหนไม่เคยได้ผลมาก่อนอ่ะต้องลองตัวนี้เลยคือแบบลดถุงใต้ตาแล้วก็
ครับ
นี่ไงนี่ไง
อืม
รอย
อาย
ฟื้นฟูริ้วรอยได้ดีมากเพราะว่า
คล้ำ
จริงๆ eye cream นี่เป็นตัวปราบเซียนของในวงการเครื่องสำอางและเวชสำอาง
ครับ
ค่ะ
เลยนะคะ
เออ
จริงจริงเนาะนี่เนาะ
จะใช้ให้ได้ผลนะ
นี่